จะต้องซื้อเต็มเต็มบรรทุก แต่ของในภาวะที่น้ำท่วมมันของมันไม่พอเนี่ยมาบางทีมาครึ่งคัน แล้วถามว่าเขาจะคิดค่าค่าบรรทุกครึ่งคันไหมคะ ไม่คิดนะคะเขาก็ต้องรับภาระจ่ายไปเต็มคัน แล้วค่าขนส่งที่จากชั่วโมงหนึ่งเป็น สี่ห้า ชั่วโมงเขาจะคิดเท่าค่าขนส่งเท่าปกติไหมก็ไม่ใช่นะคะแล้วส่วนสูญเสียเขาก็ต้องผลักให้ผู้บริโภคยังไงก็ตามเนี่ยนะคะภาวะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะปกติเนี่ยการค้าเนี่ยมันก็ในตลาดแห่งหนึ่งเนี่ยอย่างยกตัวอย่างตลาดคลองเตยเนี่ย ยิ่งผู้ค้ามากรายการแข่งขันสูงราคาก็จะไม่ค่อยผันผวนมากนักอันนี้มันก็เป็นไปตามกลไกตลาดเป็นเรื่องของการแข่งขันแล้วถามว่ากรมการค้าภายในเข้าไปทำให้สมดุลตรงนี้ยังไงเราก็ไปดูว่า ตลาดไหนที่มักจะของน้อยแล้วก็ราคาสูง
ค่ะ
เราก็ไปคุยกับผู้จัดการตลาดนะคะว่าเออถ้าคุณเป็นผู้จัดการตลาดคุณจะต้องดูแลผู้บริโภคด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณรับแต่ค่าเช่านะคุณจะต้องดูแลผู้บริโภคว่าของจะต้องมีเครื่องชั่งจะต้องเที่ยงตรงและผู้ค้าผู้ขายจะต้องไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะแล้วเราก็จะไปไปส่งเสริมว่าอันนี้ตลาดนี้ให้เป็นตลาดยุติธรรมนะประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยได้เราก็ใช้วิธีการที่ขอความร่วมมือใช้วิธีการเชื่อมโยงใช้วิธีการแข่งขันเราก็เผยแพร่ว่าตลาดนู้นตลาดนี้เขาทำอย่างนี้นะคุณจะต้องทำมาตรฐานอย่างนี้นะเพื่อให้ความเป็นธรรมกับประชาชนเขาทำได้คุณต้องทำอย่างนี้แล้วคุณก็จะได้ต้นทุนได้ราคาที่สมเหตุสมผลเราก็ได้แต่ จัดการได้ในระดับหนึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของกลไกกลไกตลาด
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้ถ้าถ้ากลไกมันเป็นอย่างที่ท่านอธิบดีว่าเนี่ยประชาชนฟังแล้วก็เข้าใจมันมีค่าขนส่งค่าอะไรตาอะไรนะแต่ทีนี้บางทีมันมันมันอาจจะไม่เป็นไปตามกลไกนั้นเราก็เช็คได้จากผู้บริโภคนะครับอันนี้ต้องถามคุณอิฐบูลนะว่า ในฐานะผู้ที่เกี่ยวข้องกับกับการคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะภาคเอกชนเนี่ยนะฮะ เราได้รับการร้องเรียนได้รับสดับตรับฟังว่า มัน เรื่องราคาสินค้าเป็นยังไงครับความเป็นธรรมหรือไม่รับความเป็นธรรมประชาชนไม่เข้าใจเรื่องกระบวนการนี้หรือว่าจริงๆสินค้ามันก็ไม่เป็นธรรมจริงๆ
พอเห็นชื่อปฏิบัติการทางรอดเนี่ยยังมีคำถามอยู่เยอะมากนะครับในเรื่องของระบบการขนส่งของสินค้า
อืม
นะครับหนึ่งโอเคแหละพวกผักเนี่ยมันมีจุดอ่อนของมันก็คือเสียง่ายแต่นี้ในเมื่อเรารู้จุดอ่อนตรงนี้ตามจริงรู้จุดอ่อนแบบแบบนี้มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือคือจะทำยังไงให้หนึ่งก็คือว่าสั้นๆจากแหล่งการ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 ออกแบบการเพาะปลูกเนี่ยนะฮะการกระจายพื้นที่การเพาะปลูกนี่ต้องพูดถึงเหมือนกันนะฮะผักที่จำเป็นผักตามฤดูกาลนะครับดูแลง่ายๆสั้นๆอันนี้ก็จะมันจะถูกออกแบบมานะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นไปตามไอ้ความต้องการของตลาดเป็นเกินไปคือมันต้องมีกระบวนการการชี้นำด้วยเหมือนกันอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดเมื่อกี้คุณอนุมาแซวตอนต้นรายการว่าโหหยิบรัฐธรรมนูญขึ้นมาเลยหรือเปล่าเนี่ยแต่ตามจริงแล้วเราก็ต้องเคารพในกรอบตรงนี้เหมือนกันว่าเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้เนี่ยหน้าที่ของรัฐอันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของ
ค่ะค่ะ
ของคนที่เข้าไปแทรกแซงนะอันนี้ก็หลายๆส่วนผมคิดว่าไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกในการเข้าไปแทรกแซงราคงราคาแต่หน้าที่สำคัญคือการเข้าไปเป็นการทำหน้าที่ในเรื่องของการ ดูแลเป็นกรรมการเนี่ยถ้าเหมือนกีฬาเนี่ยกีฬาจะเป็นธรรมนั่นคือกรรมการเนี่ยทำหน้าที่อย่างดีมีความเป็นธรรมนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่ความเป็นธรรมในทางในทางศีลธรรมอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพด้วยในการบริหารจัดการทำให้เกิดความเป็นธรรม แล้วตามจริงในในช่วงน้ำท่วมเนี่ยที่ผ่านมาแล้วก็ พอดีตรวจสอบในกลไกของตลาดไทยอยู่เหมือนกันก็เอาข้อมูลมาดูเขาพบว่าเอ้ยมันเป็นไปตามกลไกตลาดก็คือว่าประชาชนเนี่ยเข้าไม่ถึงตลาด ก็ทำให้ตลาดเนี่ย ราคาถูกลงด้วยเช่นกัน นึกออกไหมฮะคือน้ำท่วมไปที่ตลาดไม่ได้เนี่ยก็ขายของไม่ได้ผักเผือกก็เน่าเสียก็ทำให้ราคาถูกลงมาแต่พอไปดูที่ราคาของห้างใหญ่ๆเนี่ยราคามันทรงตัว คือไม่มีลดไม่มีเพิ่มราคาฉันก็จะอยู่เท่านี้คือมันไม่ได้เป็นไปตามกลไกตลาดที่แท้จริงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐนี่ที่ต้องกลับมาช่วยกันนะฮะก็คือว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้เกิดการส่งเสริมการแข่งขันในตลาดได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นการส่งเสริมการแข่งขันที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือข้อมูลเนี่ยต้องสู่หูประชาชนต้องสู่สายตาประชาชนเราอยากจะเห็นบอกว่าถ้าตลาดไทยบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะไข่ไก่ราคาแพง ก็บอกมาเลยเหตุผลเขาเนี่ยนะประจำสัปดาห์เขาจะบอกแถลงออกมาไข่ไก่ราคาแพงประชาชนควรจะหลีกเลี่ยงอะไรเจออะไรบ้างผมเจอเนี่ยทุกวันนี้ผมต้องไปทำ จ่ายกับข้าวเองเนี่ยพอไข่ไก่ราคาแพงเราก็ลดการซื้อ
อืม
ไข่ไก่ไปหันไปซื้อเห็ดกำละห้าบาทสิบบาทยังพอได้ผักคะน้าสิบบาทพอได้กำเบลเลอร์พอหนึ่งมื้ออะไรทำนองนี้คือเราอยากจะเห็นการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารแบบนี้ให้ทันท่วงที
ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะเอาละคราวนี้คงจะต้องท่านวัชรีนะคะนี่คือขยายเพิ่มเติมมาในเรื่องของ Modern Trade ด้วยนะคะราคาสินค้าที่สูงคงที่นะคะตรงนี้ท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
คือคืออย่างนี้นะคะ
ค่ะ
มันต้องรู้ ผู้บริโภคก็ต้องรู้จากว่าเส้นทางการเดินทางของสินค้าเป็นยังไงนะคะ Modern Trade เนี่ยเขามี ดี ซี นะสินค้าที่จะเข้ามาเนี่ยต้องไปผ่าน ดี ซี ต้องไปผ่านการต้องไปหยุดตรงนั้นช่วงหนึ่งแล้วถึงจะกระจายออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันมีการจัดการแล้วก็ Modern Trade เนี่ยเขาไม่ชำนาญเรื่องผักสดผลไม้ จะซื้อของสดต้องเข้าตลาดสดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ได้ของสดราคาราคาถูกอย่างตลาดยกตัวอย่างตลาดคลองเตย หรือตลาดหลาย ๆ ตลาดยิ่งเจริญ ซึ่งจะเป็นของสดแล้วก็ราคาถูก เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอาชีพของเขาอะค่ะตลาดสดก็คือของสด ถ้า modern trade เนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยราคาเขาจะซื้อแบบขนาดใหญ่ และมีการจัดการที่ เป็นระบบแล้วก็สามารถที่จะชดเชยได้กับการจัดการที่เพิ่มขึ้นกับซื้อล็อตใหญ่ ๆ มันก็ทำให้ได้ราคาถูก
แล้วผู้บริโภคต้องรู้จักเลือกเอง
นะคะ ใช่ค่ะ
ว่าจะซื้ออะไรซื้อที่ไหน อย่างนั้นใช่ไหมคะ
มันเป็นมันมีความแตกต่างกันไงคะ
เหรอคะ
มันมีการจัดการมันมีการแข่งขันแล้วระบบเนี่ยมันก็มีการแข่งขันถ้าผู้บริถ้าทาง modern trade เนี่ยเขาก็เพียงแต่ว่าหลักของเขาคือสินค้าอุปโภคบริโภคพืชผักเป็นแต่เพียงเสริมที่คนไม่อยากจะไปหลายที่ก็เอามาบริการให้เขาจะเห็นว่าเขาไม่ได้ครบแบบตลาดสดนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของเขาเขาเพียงอำนวยความสะดวกให้ระดับหนึ่งแต่
อืม อ๋อ
เขาจะไปหลักของเขามุ่งไปที่สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ
เหรอคะ
ผักสดเนี่ยจะเห็นว่ามีก็มีไม่กี่อย่างและราคาก็เราไปเห็นเราก็ไม่ซื้อแล้ว นะคะแพงอย่างนั้นเนี่ยเรา ความสดก็ไม่ได้ดีไปกว่าตลาดสด
กรมการค้าภายในไม่สามารถไปช่วยกำชับว่าเอ๊ะตอนนี้ของมันลงก็ลงให้นิดหนึ่งตามราคาตลาดอันนี้เราเราสามารถบอกกล่าว modern trade ได้ไหมคะ
คือคือตรงนี้เนี่ยเราเราชี้นำได้
อ่าแล้วแล้วเขาฟังเราไหมคะเขายอมปฏิบัติตามบ้างไหมคะ
เราชี้นำได้ เขาต้อง คือถ้าหากว่ามันมันเกินสมควร
ค่ะ
มันไม่สมเหตุสมผลเขาก็เขาก็ต้องฟังเราก็รู้ว่า modern trade เขาก็ลำบากผู้ค้าเขาก็ลำบากแต่ประชาชนก็ลำบากเหมือนกันทุกคนก็ช่วยช่วยกัน
ค่ะ
แล้วในแง่ขอโทษนะครับในแง่ทางสคบนะฮะ
อืม
ในช่วงนี้ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคเรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมข้าวของถูกแพงยังไงมีไหมครับท่านรอง
ครับก็มีนะครับในช่วงน้ำกำลังท่วมจัดๆนะครับก็มีการ เรียกร้องมาบ้างเหมือนกันโทรศัพท์ของเราหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับก็บอกว่าไปซื้อสินค้าแพงจังนะครับค่าบริการเรือแพงจังนะครับจะทำยังไงดีนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ เอ่อเราเองเราพยายามอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าไปซื้อที่ไหนตรงไหนอย่างไร นะครับตอนที่ช่วงกำลังป้องกันน้ำท่วมด้วยการไปซื้อทรายบรรจุถุงเนี่ยนะฮะบอกว่าทรายเนี่ยปกติสามสิบบาทสามสิบห้าขึ้นเป็นห้าสิบห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามมันอยู่ตรงไหนคุณมาเลยถนนราชพฤกษ์เนี่ยนะครับ เจาะให้มันได้จุดสำคัญนะครับซึ่งเราเองสคบเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางในการคุ้มครองบริโภคนะครับ ปัญหาของบริโภคที่มีสินค้าหรือบริการก็ดีไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยเราเองเราก็รับเรื่องแล้วเราก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอยู่นะครับซึ่งซึ่งกราบเรียนว่าในส่วนของสคบเองเนี่ย มาตรการเรื่องราคาสินค้าเนี่ยเราก็ดูข้อมูลจากกรมค้าภายในนะครับว่ากำหนดสินค้าควบคุมราคาเนี่ยสิบหกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ยฮะราคาเท่าไหร่แม้กระทั่งรองเท้ายางนะครับซึ่งสินค้าเราเนี่ยควบคุมราคาแต่กราบเรียนนะครับว่า ราคาสินค้ามันขึ้นลงเนี่ยมันขึ้นลงเร็วไม่เหมือนน้ำนะครับอย่างไข่ไก่เนี่ยผมอยู่บางกรวยนะครับไปซื้อมาสิบฟองเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ฟองละเจ็ดบาท พอสองวันต่อมาลดเหลือหกบาทลดเหลือห้าบาทเพราะมีแม่ค้าหลายเจ้ามาขาย
อ๋อ
เพราะงั้นปัญหาที่บริโภคราคาแพงค่าบริการราคาแพงเนี่ยนะครับถ้ามีการแข่งขันการขายในหลายๆเจ้าเนี่ยราคาจะลดลงและลดลงเร็วด้วย แต่ถ้ามันแพงเกินไปเอ๊ะดูแล้วไม่รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนหน่วยงานได้จะเป็นสคบหนึ่งหกหกหรือกรมข้าในของพี่
ค่ะ อืม
วัชรีก็หนึ่งห้าหกเก้าก็ได้เพราะงั้นหลังจากที่เราเข้มงวดกวดขันในการออกไปตรวจสอบสินค้านะครับผมทราบของผมก็มีอยู่ห้าคันนะฮะ
ค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจของพี่เขามีอยู่สิบห้าคัน
เดี๋ยว
ร่วมกันตรวจสอบราคาลดลง
เดี๋ยวต้องเพิ่มเยอะๆจะได้ราคาลดเยอะๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องถามทางคุณเพชรกันบ้างนะคะเพราะว่าถ้าจะว่าไปสหพัฒน์นี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนสินค้าที่จำเป็นบางคนบอกเป็นดัชนีก็ได้นะคะบางคนบอกเอ๊ะดัชนีได้ไงในเมื่อราคาก็จะอยู่กับที่อยู่แล้วแต่มันไม่ได้อยู่กับที่ตลอดพอเวลามันลงไปตามพื้นที่ต่างๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจาน
สินสินค้าที่เป็นตัววัดเนี่ย นอกจากไข่แล้วก็บะหมี่แล้วไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ยี่ห้ออะไรทุกคนก็จะบอกว่ามาม่า
อืม ใช่ <laughs> นะคือต้องถามว่ามาม่าทุกวันนี้สหพัฒน์ขายราคาเดิมตลอดไม่ว่าจะน้ำท่วมหลังน้ำลดแล้วก็ราคาเดิม
ใช่ครับ เพราะว่า เป็นนโยบายของทางบริษัทอยู่แล้วว่าสินค้าในเครือทุกตัวเนี่ยไม่มีการปรับราคา
ค่ะ
ไม่ว่าสถานการณ์ข้าวยากหมากแพงน้ำท่วมน้ำลดเรายังขายราคาที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นกับทางกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ คราวนี้พอเวลาที่สินค้านะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราลงไปตามตลาดโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำท่วมบ้างหรือว่าน้ำเริ่มลดแล้วนะราคามาม่าเราไม่ลงนะหลายคนบอกมันยังสูงกว่าที่เราขายอยู่ตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันแพงเพราะอะไร
คือตรงนั้นเนี่ย ก็คงเข้าใจว่าเป็นไปเพราะกลไกตลาด demand supply เพราะว่าณวันนี้จริงๆเนี่ยทางทางบริษัทเองก็รับภาระค่าขนส่งเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะว่าตั้งแต่หน้าประตูโรงงานจนถึงร้านค้าใหญ่ๆเนี่ยทางสหพัฒน์เป็นคนรับผิดชอบเรื่องขนส่งให้นะครับมีการตกลงราคากันตั้งแต่ต้นว่า ราคาขนส่งเท่าไหร่ถ้าน้ำมันแพงรถวิ่งจากปกติวิ่งลงมาจากลำพูนใช้เวลาวันหนึ่งต้องวิ่งไปสี่วันเนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสหพัฒน์ก็รับผิดชอบตรงนั้นเราไม่ได้ชาร์จราคาขึ้นไปเลย
งั้นแสดงว่า ต่อให้น้ำท่วมสหพัฒน์ต้องขับรถอ้อมไกลขึ้นใช้เวลานานขึ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้นสหพัฒน์ก็ไม่เคยไปคิดเงินเพิ่ม
ไม่เคยเลยครับ
ราคายังเท่าเดิม
ราคายังเท่าเดิมครับ
อ้าว
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบริษัทใหญ่สายป่านยาว
อืม
ก็แบกรับแทนแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ทีนี้ต้องมาถามพี่สมชาย
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับ
มันไปขึ้นตอนไหนคะ
สาย สายป่านยาวสายป่านสั้นไม่รู้เพราะสมาคมค้าปลีกค้าส่งเนี่ยมันต้องมีตั้งแต่รายเล็กรายกลางรายย่อย
ต้องเรียนให้ทราบนี้ก่อนนะครับว่าระบบของบ้านเราเนี่ยการค้าขายเนี่ยร้านโชห่วยก็ดีร้านยี่ปัวก็ดียี่ปัวเปรียบเสมือนคลังย่อยๆที่กระจายอยู่ในสังคม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นมาแล้วแต่สมมติว่ากรณีที่ผมเนี่ยโดนน้ำท่วมไปก็ยังมีรายอื่นๆอีกเยอะแยะที่ไม่ท่วมเพราะฉะนั้นตัวต่างๆการค้าขายพวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสังคมเราจะเห็นว่าหลังจากช่วงที่เราโดนน้ำท่วมเนี่ยถึงแม้ว่าในพื้นที่หนึ่งเนี่ยจะมีสินค้าขาดแคลน
อืม
แต่นอกพื้นที่อยู่ทั่วๆไปก็ยังมีมาเยอะแยะมาเสริมต่อนะฮะ
ค่ะ
การขายสินค้าของยี่ปัวเนี่ยเราขายตามนโยบายของทางสหพัฒน์ส่งเข้ามาหรือผู้ผลิตทุกคนส่งเข้ามาโดยเขาอินคูดค่าใช้จ่ายค่าขนส่งรวมอยู่นั้นแล้วเราเพียงแต่ซื้อจำนวนมากสมมติว่าซื้อมาร้อยลังแถมสามลังสามลังคือค่ากำไรของเรา หนึ่งร้อยลังที่จะขายออกไปสู่ร้านโชห่วยก็คือเป็นราคาที่ทางผู้ผลิตกำหนดให้เราขาย
เราไม่ได้ขายแพงขึ้น
เราไม่ได้ขายแพงขึ้น
ถึงแม้จะน้ำท่วมน้ำลดเราก็ไม่ได้บวกเพิ่ม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วไปบวกตรงไหนกัน
มันไปบวกตรงที่หนึ่งฮะปลายทางระหว่างการซื้อเข้าออกยากสมมุติว่าในกรณีที่ในช่วงภาวะน้ำท่วมแล้วปลายชุมชนที่น้ำท่วมลึกๆต้องนั่งเรือออกมาห้าสิบบาทสมมุติว่ามาซื้อบะหมี่หนึ่งซองในราคาหกบาทปากซอยสมมติว่าถ้าเกิดท้ายซอยเขาบอกเขาซื้อมาขายในราคาเจ็ดบาทหรือแปดบาทต่อให้สิบบาทด้วยระหว่างต้องเสียค่ารถค่าเรือเนี่ยหกสิบกับระหว่างซื้อผลิตภัณฑ์ในซอยซึ่งแพงกว่ากันในภาวะวิกฤตนะฮะแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยการค้าขายเนี่ยมันก็จะมีการแย่งกันอยู่แล้วระหว่างผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่ระหว่างยี่ปั๊วรายใหญ่ระหว่างหน่วยรถของบริษัทผู้ผลิตมันจะแข่งแย่งกันอยู่เพราะในระบบการค้าเนี่ยที่ถูกต้องและเป็นทางออกของสังคมเราต้องสร้างผู้ประกอบการมากๆต้องไม่มีผู้ประกอบการรายใหญ่รายใดที่ผูกขาดตลาดเราจะเห็นว่าเวลาเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งตลาดระบบรวนหมดเลยเพราะเราไปพึ่งพารายใหญ่ซึ่งมีโอเคสาขาจะมีทั่วประเทศอยู่จำนวนมากแต่บังเอิญเที่ยวนี้เนี่ยคลังสินค้าของแต่ละท่านอยู่กระจุกเดียวกันหมดมันก็เลยทำให้ระบบเนี่ยมันแปรปรวนไป ระบบในตลาดยี่ปั๊วที่อยู่เนี่ยก็ไม่มีสินค้าเพียงพอที่จะรองรับกับการ ล่มสลายของรายใหญ่ที่ไม่สามารถส่งของให้ได้ นี่คือเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะนี้ช็อกและอีกประการหนึ่งก็คือผู้บริโภคเดินช้อปปิ้งสถานที่สบายเคยตัวเกินไป
อืม อืม
จนลืมว่ามันมีตลาดสดที่รองรับคุณอยู่
ค่ะ
จนลืมว่ามันมีร้านโชห่วยข้างบ้านเป็นเพื่อนบ้านคุณอยู่รอคุณซื้อของอยู่แล้วเขาก็ขายคุณในราคาที่ผมคิดว่าไม่แพง
อืม ค่ะ
เพราะถ้าสมมติคุณอยู่บ้านผมข้างบ้านกัน
ค่ะ
คุณมาซื้อเนี่ยเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันผมกล้าขายคุณแพงเหรอพอเวลาน้ำลดคุณก็ด่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราลืมสังคมอย่างว่าเราลืมพึ่งพากันในระบบของเราจนเกินไป
ไม่กล้า เนี่ยประเด็นนี้น่าสนใจ
อันนี้หมายว่าการพึ่งพาระบบที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้พึ่งพารากแขนงรากฝอยถ้าเปรียบประเทศหรือว่าอำเภอกรุงเทพเนี่ยเป็นเป็นต้นไม้ ที่ผ่านมาเราผิดพลาดตรงเนี่ยเราไปริดรอนรากฝอยรากแขนงทิ้งหมด
เดี๋ยวในส่วนในส่วนที่คุณสมชายเสนอเนี่ยขอเก็บไปไว้เบรก
นะครับ
รอบสอง
หน้านะ
ครับ
อืม
ผมอยากจะสรุปภาพรวมที่คุยกันในรอบแรกซึ่งขออภัยครับแขกรับเชิญเราเยอะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วมันมีหลายอย่างซึ่งเป็นเป็นปัญหาโครงสร้างเป็นปัญหาระบบซึ่งเนี่ยแม้แต่ผู้ที่สัมผัสกับผู้บริโภคโดยใกล้ชิดก็ยังรู้เลยว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการ
ค่ะ
สถานที่จัดจำหน่ายช่องทางจัดจำหน่ายระบบขนส่งนะทางท่านอธิบดีท่านก็บอกว่าเนี่ยมันมันมันเป็นไปตามกลไกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดการแข่งขันใช่ไหมครับอย่างท่านรองเลขาท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าทุกอย่างมีการแข่งขันกันเนี่ยของมันก็จะขึ้นลงตามกลไกตลาดมันจะมีมือทั้งมองเห็นมองไม่เห็นเนี่ยมาช่วยเสมอ